สวัสดีค่ะ พบกับม่อนอีกแล้วนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะวันนี้นะคะ ม่อนจะพาทุกคนนะคะ มาชม Next Gen ตัว Sport นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวม่อนจะพาทุกคนมาชมภายในนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเรานำเสนอเป็นภายนอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบพิเศษนะคะ สังเกตว่าตัวลายคอนโซลด้านหน้าค่ะ จะเป็นพื้นลักษณะแบบไม่เรียบมากนะคะ จะเป็นตัวคล้ายๆตัวหนังนะคะ ตัวนี้แต่เป็นกึ่งๆนั่นเองค่ะ ก็จะมีช่องแอร์ที่เป็นช่องระบายอากาศตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นทรงคล้ายๆตัวรังผึ้งเหมือนกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีช่องเอาไว้สำหรับใส่ของนั่นเองค่ะ ก็สามารถวางได้โทรศัพท์มือถืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มีกล่องนะคะ ใส่ของด้านในนะคะ ส่วนบริเวณด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวการล็อกประตูนะคะ ปลดล็อกประตู ปลดล็อกกระจกนะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็จะมีที่จับนะคะ เวลาที่ลูกค้าขึ้นบริเวณด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีที่จับให้นะคะ แล้วก็ ที่จับก็จะมีบริเวณตัวนี้ด้วย อ่า ฝั่งซ้ายแล้วก็มีตัวกระจกนะคะ มองให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ขยับมานั่งตรงกลางนิดนึงค่ะ ก็จะมีช่องใส่แว่นนะคะ ใส่แว่นตาบริเวณด้านบน แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีไฟนะคะ ในภายในห้องโดยสารนั่นเองค่ะนะคะ ตัวกระจกนะคะ มองหลังก็ตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ตัวช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ติดกล้องนะคะ บันทึกหน้าตัวนี้คือไม่ต้องต่อสายระยงระยางนะคะ ตัวนี้เน้นในเรื่องของการใช้งานแบบว่าสะดวกสบายนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ และนอกจากนี้เดี๋ยวเรามาดูบริเวณตรงกลางนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นซิงค์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเรียกว่าซิงค์ โฟร์ เอ นั่นเองค่ะ มีขนาดนะคะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งปุ่มนะคะ control ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้พัดลมนะคะ เลือก step ได้นะคะ ตัวนี้ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เชื่อมต่อนะคะ ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นั่นเองค่ะ และปุ่มด้านล่างนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกในการทัชนะคะ ในในตลอดเวลาในการขับขี่ก็จะมีปุ่มแบบ manual ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ มีช่องเสียบต่อนะคะ ตัว ยู เอส บี นะคะ ทั้ง Type C แล้วก็ปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็นในส่วนของตัวที่ชาร์จ wireless แบบไร้สายนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้ลูกค้านะคะสำหรับตัว Next Next Gen รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ระวัง แบบธรรมดานั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะทำการชาร์จให้เรานะคะ อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ ตัวนี้กุญแจนะคะ ตัวนี้เป็นแบบว่า smart keyless แล้วเป็น push start นะคะคุณลูกค้า อ่าและนอกจากนี้นะคะ ตัวหน้าจอเดี๋ยวเรามาชมตรงนี้นิดนึงค่ะสำหรับตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะคะ แสดงผลในเรื่องของตัวระบบการใช้งานต่างๆนะคะ เราเปลี่ยนเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ ตัวนี้ นะคะ control ตรงนี้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะสำหรับพวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ เป็นแบบ e-part นะคะ ให้ความแม่นยำแล้วก็น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มต่างๆ มีทั้งมาดูฝั่ง ด้านขวาของคนขับนิดนึงค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มนะคะ ไฟนะคะก็จะเลือกได้นะคะ ลูกค้าจะเปิดเป็นแบบออโต้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกระดับนะคะ ไฟสูงไฟต่ำได้ตรงนี้นะคะ ความสว่างบริเวณหน้าจอลูกค้าเลือกตรงนี้นะคะ ตัวระดับตรงนี้นะคะ ส่วนบริเวณนะคะของอ่าประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีทั้ง ล็อกประตูสี่บานนะคะ แล้วก็ลดกระจกนะคะ ทั้งสี่บานได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สำหรับที่เปิดประตูของเราจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะคะ ใช้วิธีการบีบนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อ่าแล้วตรงนี้นิดนึงค่ะสำหรับช่องตรงนี้นะคะ ชอบมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่อ่าพกใบบัตรขับใบขับขี่นะคะบัตรประชาชน อันนี้เราเราสามารถวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นนะคะ Ranger นะคะ Sport นั่นเองค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะหก speed ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ และสำหรับรุ่นนะคะ Next Gen Sport ค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ มีถุงลมนิรภัย หก จุดนะคะ คู่หน้าด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัยนั่นเองค่ะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ค่ะ และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีในส่วนของตัวระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือระบบ Cruise Control นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของตัวระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองค่ะ ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน เอช แอล เอ และระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม หรือ ลอมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องนะคะเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นั่นเองค่ะสำหรับตัว Next Gen นะคะ Ranger Sport ก็จะเป็นตัวเบาะหนังนั่นเองค่ะ ห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ตัวเบาะนะคะสามารถปรับได้นะคะ อันนี้ให้ชมนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัว Next Gen Ranger Sport นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาจำหน่าย เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ภายในออปชันต้องบอกว่าจัดเต็มมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเทียบกับฟังก์ชันนะคะ ตัวเก่าของโมเดลรุ่นเก่านั่นเองค่ะ ตัวนี้สำหรับโปรโมชั่นฝากนิดนึงค่ะสำหรับลูกค้าเน้นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ หรือลูกค้าเลือกรับเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใช้เงินออกรถนะคะ รุ่นนี้ Next Gen Sport นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจหรือว่าสอบถามรายละเอียดและโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาที่เบอร์โทรของม่อนนะคะ เดี๋ยวม่อนจะขออนุญาตใส่เบอร์โทรไว้บริเวณด้านล่างใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ